สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง kkchannel มีสาระดีๆมาฝากทุกท่านเหมือนดังเช่นเคยนะคะ วันนี้มีเรื่องราวของเหล็กไหล หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นเหล็กไหล ตัวดิฉันเองก็ไม่เคยเห็นว่าเหล็กไหลมีหน้าตายังไง แต่ดิฉันไปเห็นข้อมูลในเน็ตมา เห็นเป็นก้อนเหมือนก้อนหิน ในเน็ตเขาบอกว่านี่คือเหล็กไหล เลยนำเอาข้อมูลและรูปภาพมาฝากทุกท่านให้ได้ชมกันค่ะ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เหล็กไหลพญานาคหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเหล็กไหลดำ สภาพผิวมีสีดำมันเนื้อสีน้ำตาลดำ เนื้อผิวมีลักษณะแวววาวมันเลื่อม เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แม่เหล็กดูดไม่ติด เหล็กไหลพญานาคนี้ได้มาจากประเทศลาว ในถ้ำป่าลึก ซึ่งเป็นที่อยู่บำเพ็ญภาวนาของเหล่าพญานาคและฤาษี มีผู้กล่าวว่าการที่จะเข้าไปเอาเหล็กไหลพญานาค หรือเหล็กไหลดำนั้น จะต้องให้เด็กที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ มาบวชเป็นสามเณรจึงจะเข้าไปเอาเหล็กไหลพญานาคออกมาได้ เนื่องจากเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์สำหรับบำเพ็ญศีลของเหล่าฤาษีที่มีตบะ จึงต้องเป็นผู้มีความบริสุทธิ์เท่านั้น จึงจะสามารถเข้าไปได้ ถ้าเป็นผู้ที่ไม่มีความบริสุทธิ์เข้าไปเอาเหล็กไหลพญานาค ก็จะทำให้เกิดเหตุเพศภัยต่างๆ เหล็กไหลพญานาคหรือเหล็กไหลดำ นับเป็นของหายากชนิดหนึ่งที่ควรมีไว้สะสม จะเด่นด้านการเงิน ด้านเงินทอง พบติดตัวเงินทองไม่ขาดสายค่ะ นี่ก็เป็นความเชื่อหนึ่งนะคะ